ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น เอ่อ Free Fire นะครับ ก็เล่นแต่ อาร์ วี นะ ก็เบื่อบ้างนะครับ อันนี้ก็รอเลือกปืนครับ ฝั่งนู้นเขาไม่เลือกนะครับ ก็เป็น เอส วี ดี กับ อาร์ นะครับ ขออภัยนะครับ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เม็ดเดียวนะครับ นี่ก็ ก็เล่นมานานแล้วครับ Free Fire นะครับ แต่ไม่ค่อยได้อัดให้ดูนะครับ ปืนผิดนะครับ ตอนจะหยิบ เอ่อ เอส วี ดี แต่ว่ากด อาร์ ไว้นะครับ ปึ๊บ เม็ดเดียว ได้สองเม็ดนะ ก็ฟุกเฉยๆนะเกมนี้นะ ยิง เอส วี ดี โดนเฉยนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาเป็นซองยาวนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไปครับ อันนี้ผมเห็นเขาละ เขาเดินมานะ อันนี้ก็ดูเชิงไปก่อนนะ เขาอยู่ฝั่งนี้นะ อ่า ผมก็มาอยู่ฝั่งนี้ ปุ่งเม็ดเดียวนะครับ อืม ก็สังเกตชื่อนะ ผมเป็น เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ก็ตั้งนะครับ เป็นหอยแครงไททันนะครับ ก็สนใจก็มาเข้ากันได้นะครับ อันนี้ดูเหมือนผมจะลากสูงเกินนะ แล้ว แล้วเขาก็หลบเก่งด้วยนะครับ อันนี้ก็ลากสูงเกินนะ อันนี้ผมก็ตายไปนะครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามเลือกมาเป็น เอ ดับ เอ ดับเบิลยู ให้ผมนะครับ ก็ผมก็เล่นได้อยู่นะ เอ ดับเบิลยู นะ เดี๋ยวจะปรับเป็น เอ่อ จะปรับปุ่มเป็นสี่นิ้วนะครับ ผมเห็นเขาละ ก็ยิงดูเชิงไปก่อนนะครับ โดนนะครับ สับอีกครั้งหนึ่งนะ ตายนะครับ อันนี้ก็ผมไม่รู้ผมพันยาทำไม เพราะว่าชนะไปแล้วนะครับ อ่า นี่ผมหาเขาไม่เจอนะ ผมก็เลยวิ่งรอบแมปเลยนะครับ นี่เห็นละ อันนี้ก็ลองเล่น no scope ดูนะ เขาไม่รู้ทำไมเขาไม่ยิงผมห่างจากเนี่ย หาปุ่มพันยาเปล่าครับ ผมก็ยิงดู ครับ นี่ครับ แนะนำครับ เอ ดับเบิลยู เอ นี้ no scope ดีสุดนะครับ อันนี้ก็มาเป็นตาที่สองนะครับ ก็เป็นเจอชื่อเหมือนเขาจะเป็นสายไฮไลท์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่นะ เขาอัดตัวผมยับเลยนะครับ ก็เดินมานะ นี่ผมเห็นเขาละ เขาเขาใช้ระเบิดแฟลชนะครับ อันนี้ก็วิ่งมา ตอนแรกกะจะปาดนะ นี่เขาวิ่งสวนนะ เขาใช้โค้นะครับ ผมก็ลากไป ลาก นี่เขาอัดเลยฮะ เขาอัดตัวผมยับเลย เขากด เขากดไม่พักเลยนะครับ อ่า ผมก็โดนสังหารไปนะครับ เขาก็ย่อให้ผมนะครับ อันนี้ผมเจอเขาแล้วนะ นี่เขาก็อัดตัวผมเหมือนเดิมนะ ผมก็ตั้งไอวอลไปนะครับ เขาก็ย่อให้ผมนะ ผมก็พยายามยิงเขานะ อ่า อันนี้ อันนี้คือเครื่องมันกระตุกนะครับ ผมตั้งไอวอลไม่ค่อยโดนเลย โป่งมาแตกนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาเป็นลูกซองยาวเหมือนเดิมนะ รู้สึกจะเป็นปืนที่ผมถนัดมากเลยนะครับ นี่ก็เต้นกดท่ารัวๆไปดูก่อนนะครับ ผมเห็นเขาละ เขาใช้ระเบิดแฟลช ผมก็เล่นไฮไลท์กับเขานะ เขาก็เล่นอัดตัวผม ผมก็เลยต้องเล่นเชิงน้ำแข็งครับในตาต่อไปนะ นี่ตอนนี้ผมก็อัดตัวไปก่อนครับ อ่า อันนี้เขาก็อัดตัวผม ผมตายเลยนะครับ เขาก็ย่อให้ผมนะครับ ไม่รู้ย่อทำไมนะครับตอนนี้ผมก็เล่นเป็นเชิญนักแข่งแล้วนะครับ อันนี้ Shopee แจ้งเตือนนะครับ อันนี้ผมยังไม่เห็นเขานะ อ่า ตอนนี้ผมเห็นเขาละ เขาอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะ ก็วิ่งปานะครับ อันนี้เขาจะระเบิดน้ำแข็งนะ slow ผมนะ slow โดนผมนะครับแต่ผมไม่ตายนะ ตั้งไอวอล อันนี้ผมเกือบตายนะครับ ผมก็ดีกระสุนเพราะลูกซองผมมันรีไวมากนะครับ อ่า อันนี้เขาก็เริ่มจะแบบไม่ย่อแล้วนะครับ อันนี้เขาก็เลือกมาเป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ให้ผมนะ อันนี้ผมก็ลองขว้างระเบิดไปดูนะครับ ว่าประมาณนี้มันได้ไหม สรุปไม่ได้นะครับ มันเด้งกลับนะ อ่า นี่ผมก็เขาอยู่อีกฝั่งนึงครับ ฝั่งซ้ายนะ แต่ผมมองไม่เห็นนะ ตอนเล่นอยู่นะ เขาปาระเบิดมาเพื่อสโลว์ผมนะครับ คือคนนี้เขาจะชอบระเบิดน้ำแข็งมากเลยนะ ก็เขาก็กระโดดดูผมอยู่นะครับ เห็นไหม อ่า เขาก็วิ่งไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ที่ผมเห็นแล้ว ผมก็มอนมา นี่ก็พยายามจะดักเขา ผมคิดว่าเขามานะครับ แต่เขาขึ้นข้างบนนะ ให้เขามองไม่เห็นผมนะ ผมก็เขามองเห็นเพราะว่าเขาใช้โคนะครับ เขาเปิด skill โคพอดีนะ อ่า นี่ผมก็โดนหัวนะครับ ก็หัวแตกไปนะครับ ก็เต้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่สองนะครับ ผมก็กระโดดมา อันนี้ผมเห็นเขายืนนิ่งนะครับ ก็ยิงไปนะครับ เขาเจ็บนะครับ ผมก็ยิงอีกนัดหนึ่ง อันนี้ไอ้แหลกนะครับ ก็เขาน่าจะคิดว่าผมสับสนเขานะ แต่ไม่ใช่นะครับ ผมกระตุกนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น ฟาร์มัส X กับ เอ่อ ยู ซี มานะครับ นี่ก็ฝึกไปนะครับ Free Fire ก็ต้องฝึกนะครับ ไม่ใช่มาแล้วเล่นเป็นเลยนะ ผมก็เห็นเขาละ เขาอยู่ฝั่งนึงนะ เขาจะเลือกแบบน้ำแข็งปามาใส่ผมนะ ผมก็กดฟาร์มัสนะ พยายามที่จะให้เขากอดแตกนะครับ แล้วผมก็ลากอูซี่ไป โดนหัวนะครับ ผมก็เลยอูซี่ปาดฝึกไปเลยนะครับ อันนี้ อันนี้พยายามจะกดไอวอลนะครับ เห็นไหมครับ พยายามกดไอวอลนะครับ แต่มันกดไม่โดนนะ เพราะเครื่องกระตุกมากจริงๆนะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับ น่าจะรอ delay เกมก่อนนะครับ แต่ผมไม่ได้รอ delay นะครับ อันนี้ก็เป็นช็อตสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนผมจะลากหัวครับ แต่ผมไม่ได้ลากครับ ก็อูซี่ครับ โดนหัวนะครับ ตายนะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ